สนับสนุนโดย ครีมทาฟ้าเมลามี่ โฟร์ อิน วัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้ง โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ถึง แปด แชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้ง โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 แปด สำหรับโปรเจกต์พิเศษฟ้อนใส่แคนม่วนกรุ๊ปที่ลูกทุ่งหนุ่มเสียงดีเต้ย จักร์รินท์ร่วมกันทำกับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็เคยปล่อยซิงเกิลพิเศษออกมาให้แฟนๆได้ฟัง แต่พักหลังๆดูจะแผ่วๆห่างหายเงียบไป ว่าแล้วเราไปฟังอัปเดตจากปากหนุ่มเต้ยกันดีกว่าค่ะ
ทำอยู่ครับ ตอนนี้โปรเจกต์ฟ้อนใส่แคน ตอนนี้ถ้าเป็นฟ้อนใส่แคนนะครับ จะเป็น เอ่อ ในด้านของการกีฬานะครับ ก็คือฟุตบอลที่เรา
อืม
เอ่อ ทำเพื่อสังคมเพื่อหาเงินรายได้เพื่อช่วยน้องๆหนูๆหรือ เอ่อ ผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับ ก็จะมีศิลปินเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ในกลุ่มมีประมาณเกือบ ยี่สิบสามสิบ คนนะครับก็
อืม
ช่วยกันในการแบบออกงานเพื่อระดมทุนเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับผม
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนมีใครบางคนในกลุ่มเรานะครับ เขากำลังสร้างฟ้อนสตูดิโอครับ ซึ่งเป็นค่ายเพลงขึ้นมานะครับแล้วก็กำลังผลักดัน
อืม
อ่า คนที่พี่ๆน้องๆเราในกลุ่มเนี่ยครับ ที่ชอบ ชอบร้องเพลง
อืม
แล้วก็จะมาเรียนร้องเพลงกัน แล้วก็จะมีเพลงเป็นของตัวเองแบบนี้ครับ
เห็นเดินสายเตะเตะฟุตบอลทั่วประเทศเลย
เอ่อ ครับผม ช่วงนี้ก็งานร้องเพลงคอนเสิร์ตเราไม่เยอะมากครับ ก็จะมีเหลือเวลาเหลือ เหลือสักนิดหนึ่งก็เลยหากิจกรรมทำ แล้วก็พี่ๆที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นทีมชาตินะครับ ใน เอ่อ อดีตทีมชาติ เช่นพี่ตู่พนิพล พี่โจ้ห้าหลานะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับ ก็ได้เชิญเต้ยไปร่วมเตะบอลนะครับ เพื่อการกุศลจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณโอกาสด้วยครับจากพี่ๆทุกคนครับผม ก็ประทับใจหลายๆที่ครับ เพราะว่าเหมือนทุกที่เขาตั้งใจทำเพื่อสังคมจริงๆครับ เราไปแล้วเราก็ได้รับรู้ถึง เอ่อ สิ่งที่เราได้ทำเนี่ย ว่าจะเป็นเงินรายได้จากคนทั่วไปที่เขามาร่วมทำบุญเนี่ย ก็ ก็รู้สึกว่าเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์อ่ะ ช่วยเหลือสังคมจริงๆ เราก็เลยรู้สึกประทับใจใน ในงานการกุศล ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเอ่ย เอ่อ การกีฬาเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเต็มที่กับทุกๆงาน แล้วก็จะเจ็บกลับมาเกือบทุกงานนะครับผม <chuckles>
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เดินสายบุญเลยก็ว่าได้ข่าวลูกทุ่งขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย